ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า สัตว์ที่ต่างสปีชีส์กันสามารถอยู่ร่วมกันได้ไหม วันนี้เราขอนำเสนอ ไก่และน้องหมาค่ะ ไก่นั้นมีชื่อในทางสปีชีส์ก็คือ
Gallus gallus domesticus.
และไก่นั้นจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ปีก มีลักษณะเด่นก็คือ มีขนปีก บินได้ในระยะสั้น ออกไข่ และจะมีจะงอยปากสำหรับจิกอาหาร ส่วนน้องหมานั้นอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และมีชื่อในทางสปีชีส์คือ
Canis lupus familiaris.
ลักษณะเด่นคือ มีขนทั่วตัว เลี้ยงลูกด้วยนม มีฟันสำหรับฉีกเนื้อ และเป็นสัตว์สังคม ความต่างหลักคือ หมานั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนไก่ฟักลูกออกจากไข่ ระบบร่างกายต่างกัน เช่น หมามีฟัน ไก่ไม่มีฟัน วิถีชีวิตของหมานั้นเป็นสัตว์นักล่า ส่วนไก่นั้นที่เน้นจิกอาหารอยู่บนพื้น
ส่วนสัตว์ที่มีสปีชีส์เดียวกันและต่างกันทางพันธุกรรม วันนี้เราขอเสนอ หมาพันธุ์บางแก้วและหมาพันธุ์ไทยบ้าน ในพันธุกรรม หมาบางแก้วมีพันธุกรรมจำกัด ถูกคัดเลือกเฉพาะ มีลักษณะเฉพาะตัว หมาบ้าน พันธุกรรมหลากหลาย เกิดจากการผสมพันธุ์อิสระ ในลักษณะทางกายภาพ บางแก้วมีขนฟูสองชั้น พวงหาง มีรูปร่างสง่างาม หมาบ้านมีลักษณะแตกต่างกันไปตามการผสมพันธุ์ ส่วนในทางพฤติกรรม บางแก้วมีความฉลาด จงรักภักดี แต่หวงถิ่นและดุในบางครั้ง ส่วนหมาบ้านอ่อนโยน ปรับตัวง่าย และเป็นมิตรค่ะ
ระบบนิเวศที่ต่างกัน ที่นี่คือโลกของความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับการเกษตร สวนปาล์มที่กว้างใหญ่เชื่อมโยงกับระบบนิเวศของคลองสายเล็กๆ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตในทุกมิติ คลองสายนี้ไม่ใช่แค่แหล่งน้ำธรรมดา แต่มันคือบ้านของสัตว์น้ำนานาชนิด ตั้งแต่ปลาตัวเล็กไปจนถึงนกน้ำที่มองหาอาหาร มันคือจุดเริ่มต้นของวัฏจักรชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในสวนปาล์มทุกต้นมีบทบาทในการสร้างสมดุล ผึ้งช่วยผสมเกสร แมลงนานาชนิดช่วยรักษาระบบนิเวศ และทุกชีวิตล้วนพึ่งพากันในวงจรแห่งธรรมชาติ มนุษย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้ พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ใช้ทรัพยากร แต่ยังเป็นผู้ดูแล คลองไม่เพียงหล่อเลี้ยงต้นปาล์ม แต่ยังหล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคนในชุมชน ระบบนิเวศที่สมดุลไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพและพึ่งพาอาศัยกัน ธรรมชาติ มนุษย์ และทุกชีวิต ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันในโลกใบเดียวกัน ร่วมสร้างความยั่งยืนให้กับระบบนิเวศเพื่ออนาคตที่ดีกว่า